สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแนมในช่อง senam สองสี่ห้า นะคะ วันนี้จะเป็น Pick a card นะคะ มาในหัวข้อที่ว่า เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะ คนคนนี้เนาะ จะมีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ เช่นเคยนะคะ กองแรกจะเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ ไม่ได้เอามาทำนายแต่อย่างใดนะ อย่างที่บอกเนาะ อันนี้คือกองที่สองอืม ชอบคนไหนเอ่ยก็เลือกคนนั้นนะ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ ในเวลานี้เนาะ เออ นึกถึงเขานะคะ แล้วก็ถามคำถามในใจนะ ถ้าใครยังจะเลือกไม่ได้ก็กด stop ไปก่อนก็ได้ อะไรก็ได้นะคะเนาะ ก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทุกคลิปเลยนะ จะมีทั้ง ไอ จี Facebook นะคะ ตอบช้าบ้างอะไรบ้างก็อย่าโกรธกันนะ เพราะว่ามีงานประจำด้วยนะคะทุกคน <laughs> ก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็คอยดูกันมาตลอด แล้วก็ยินดีต้อนรับคนมาใหม่ด้วยนะคะ ยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่า เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะ เราไปดูกันเลยค่ะ โอเค อันนี้คือไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เราจะวางไว้ตรงนี้นะคะ เนาะ อืม อ่ะ เรามาดูกันนะคะ พอดีเราได้ไพ่ใหม่มา ไพ่ไขชะตาออราเคิลนะ โอ้ เราก็จะเอามาใช้เนาะ เพราะว่าแนมจะถนัดออราเคิลนะคะ เป็นพิเศษ ถามสิว่า เขาเนี่ยคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงหน้าเขานะ ใบแรก โอ้ ลุ่มหลง ตายละใบแรกออกมา <laughs> ลุ่มหลงคิดถึงคลั่งไคล้ในตัวของคุณมากเลย ช่วงนี้หลงคุณจัดเลยนะ หลงจัดจัดเลย ไม่รู้ทำไม แต่ว่าเป็นอารมณ์ลุ่มหลงอ่ะ เออ ลุ่มหลงสุดๆเลย อะไรยังไง นี่ รู้สึกว่าตอนนี้คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขาเหลือเกิน ไม่รู้คุณไปทำอะไรมา ทำไมดูสวยดูหล่อดูแบบ ดูแบบติดตาตรึงในใจเขามากเหลือเกินตอนนี้ เขารู้สึกถอนตัวจากคุณไม่ขึ้นนะ อืม คุณไปทำอะไรมานี่เนาะ นี่ แล้วก็เป็นอารมณ์แบบว่าเขารู้สึกว่า เนี่ย ตอนเนี้ยเขาอะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ เป็นอิสระได้เต็มที่ไม่ได้อยู่กับคุณเนาะ อืม ซึ่งเขาชอบมากๆเลยอะ เขารู้สึกว่ามันมีความสุข คือนึกออกไหมคนเราอะ ถ้าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองบางทีก็จะอึดอัดใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ อ่ะ ก็จะไม่สบายใจ แต่กับคุณ คุณแบบทำให้เขารู้สึกเขาอยากเป็นตัวเอง เป็นตัวเองได้เต็มที่ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบยิ่งอยากอยู่กับคุณน่ะ ยิ่งถูกคุณดึงดูดเข้าหา อืม แล้วตอนนี้เขารู้สึกเขามีความต้องการก็คือหนึ่งในนั้นน่ะ นอกจากจะเป็นเรื่องของงานเรื่องความสำเร็จเรื่องอะไรของเขาแล้วบ้านเบิร์นนู่นนี่นั่น เขาก็ต้องการคุณด้วยนะ อืม นะคะ คุณเป็นหนึ่งใน list ที่เป็นความต้องการในชีวิตเขาละกันอะเนาะเขามี list ไว้ละ จด list ไว้ละว่าเออ หนึ่งในนั้นก็คือคุณนั่นเอง นี่ตาละ อ่า ต้องการคุณน่ะ อืม คุณโอเคเปล่า ให้เขาต้องการได้ไหม <laughs> อ่า มาดูกันแล้วไงอีก อืม อืม นี่เขารู้สึกว่า แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับปัญหาหัวใจที่มีในตอนนี้ยังไงดี ไม่รู้แล้วว่าเหมือนคุณและเขามีประเด็นกันไหม หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาในใจเขาเองที่เป็นอารมณ์ประมาณว่า เออแบบ เอ้ย แก้ไม่หายอะไรประมาณเนี้ย อาจจะแบบเคยเจอความรักที่ไม่ดีมาก็ได้ อะไรก็ได้เนาะ เป็นไปได้หลายแบบ หรือปัญหาหัวใจที่ว่าเนี่ยก็อาจจะหมายถึงที่มีกับคุณนั่นแหละ เออ ไม่รู้จะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงดี ไม่รู้จะแสดงออกยังไงดีเนาะ อืม นี่แต่คนคนนี้ก็ไม่ย่อท้อหรอกนะ คิดว่าเออแบบจะพยายามละในความสัมพันธ์นี้ทำให้มันดีขึ้น พยายามที่จะทำทุกอย่างให้แบบมัน มันไปด้วยกันได้ดี หรือว่าสร้างความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาให้แบบ happy happy มีความสุขกันอะ เออ อยากทำให้มันดีนะ อืม แล้วยังไงอีก อืม นี่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้ความรักครั้งเนี้ยมันเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่เนาะ แสดงว่าคุณและเขาอาจจะมีประเด็นกัน หรือว่ามันมีความเศร้า มีความอึมครึม มีอะไรสักอย่าง มีพลังงานเทาๆอยู่ตรงนี้ หรือพลังงานเศร้าๆอยู่ตรงเนี้ย เขาต้องการเปลี่ยนจากตรงนี้ให้เป็นแบบเนี้ย ให้สดใส ให้แบบซาบซ่าเนาะ มีความสุข อืม กำลังคิดอยากให้ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นนะ อืม แล้วตัวเขาเองอ่ะก็รู้สึกว่า เออ เหมือนก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำพลาดกับคุณ หรือว่าทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณมาเนาะ หลังจากนี้ก็ไม่อยากจะทำพลาดละ อยากที่จะทำให้มัน ทำให้มันถูกต้องอ่ะ ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม อะไรกว่าเดิม อืม อืม เนี่ย เป็นอารมณ์ประมาณว่าตอนเนี้ยเขาเองกำลังรู้สึกว่าเขาเดาใจคุณไม่ออกนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณกำลังโกรธ หรือคุณอยู่ในด้านที่รู้สึกดีกับเขา อารมณ์ดีกับเขา หรือว่าเป็นด้านนางฟ้า หรือว่าด้าน devil นะ ด้าน ด้านไหนนะ อะไรเงี้ย คือเขาเดาใจเดาทางคุณไม่ออกนะเวลาเนี้ย แต่อยากรู้เหมือนกันว่าคุณน่ะจะยังไงกับเขาต่อ เออ อารมณ์แบบจะดีกับเขาต่อไปไหม หรือว่าจะยังโกรธเขาอยู่ หรือว่าจะยังไงอะไรเงี้ย มีการแบบแอบคิดอยู่นะคะ อืม แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็มีความตั้งมั่นแล้วว่า ความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะ ตั้งใจแล้ว ตั้งใจไว้นะ เออ หรือทำตัวให้ดีขึ้นนั่นแหละกับคุณนะคะ ว่าเหมือนตั้งใจแล้วอะว่าจะต้องทำให้ได้นะ อืม อะ แล้วยังไงอีกอะ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก ไหนมาดูซิ นี่เขาต้องการที่จะไปต่อกับคุณยาวๆนานๆเนาะ มีการคิดวางแผนแบบ เออ อยากให้ความสัมพันธ์มัน มันประคับประคองกันไปได้นะคะ อืม เนี่ย จริงๆอะ เขาเองก็ตั้งเป้าหมายไว้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาอะอยากให้เราสองคนเนี่ย อะ อย่างแรกก็น่าจะอยากอยู่ด้วยกันอย่างที่บอก อย่างที่สองก็คือเขาอยากได้คุณมาครอบครอง อย่างที่สามก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบว่า เออ อยากให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆนั่นเองนะคะ อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอาจจะต้องใส่ใจคุณให้มากกว่านี้เนาะ ใส่ใจความรู้สึก หรืออาจจะต้องมีการแบบคอยดูว่าคุณรู้สึกยังไง มีการถามไถ่คุณบ้างอะไรคุณบ้างอะไรประมาณเนี้ย ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือว่ารู้สึกว่าอาจจะมองความรู้สึกด้านเดียวของตัวเอง แต่หลังจากนี้จะเป็นอารมณ์แบบเออ เหมือนจะมองความรู้สึกของคุณด้วยอะ อืม นะคะ อืม ตอนนี้เป็นอารมณ์แบบสังเกตการณ์คุณอยู่นะว่า เออ คุณเป็นยังไงบ้าง คุณยังไงบ้าง อย่างที่บอกตอนเนี้ยมองคุณไม่ออก ก็เลยสังเกตการณ์อยู่ เลยอาจจะยังไม่อยากทำอะไรมากมาย เพราะกลัวว่าจะเดินเกมผิดพลาดเนาะ เออ จะก้าวพลาดอะไรอย่างงี้ อืม เนี่ย แล้วก็มีอีโก้ด้วยคนเนี้ย มีอีโก้มาก อะไรมาก ไม่อยากให้คุณรู้หรอกว่าจริงๆแล้วคุณน่ะ ไปมีผลต่อใจเขาแบบไหนนะคะ อืม นี่ แต่ว่าก็อยากให้เรื่องราวที่ไม่ดีหรือความทรงจำที่ไม่ดีของเรา มันได้รับการปลดปล่อยหรือว่า เออ ก็ให้มันผ่านๆไปเถอะ อารมณ์ประมาณว่า เออ แบบเรามาใช้เวลาในการรักกัน ใช้เวลาในการแบบไอ้นี่ต่อกันดีกว่าไหม อะไรประมาณเนี้ย เรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านมันไปเนาะ อย่าไปโฟกัสมัน นี่ เขาเองก็รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณทำให้เขานะ สิ่งที่คุณเคยแบบน่ารักกับเขา เขามองว่าจริงๆแล้วอะ คุณน่ะเป็นคนที่ทำอะไรให้เขามามากเลยแหละ เออ เขาก็เห็นนะในความดีของคุณ แล้วก็อยากจะตอบแทนความดีนั้นให้กับคุณด้วยนะ อืม นี่ตอนนี้เป็นอารมณ์แบบทำยังไงดีนะ หรือว่ามีการวางแผนนะในหัวเยอะแยะไปหมดเลยว่า เออ อยากจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นกับคุณเผลอๆอยากจะไปเที่ยวเนาะ มีการวางแผนนั่นเองในการที่จะเข้ามาหานะ อืม นี่ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ที่ให้เรายังอยู่ด้วยกัน ให้ความทรงจำมันกลับมาดี ดีกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าให้วันเวลาดีๆมันได้กลับวนมาอีกครั้งหนึ่ง นี่รวมถึงว่าตัวเขาเองอะ รู้สึกว่า อะไรอะที่มันดีต่อใจอะเขาก็ยังเก็บไว้นะ เกี่ยวกับคุณเนาะ หรืออะไรที่คุณเคยให้เขาอย่างเช่นบทเพลง บทความอะไรดีๆ คำพูดดีๆอย่างเงี้ยเขาก็ยังจำได้แล้วเขาก็ยังเก็บไว้ เก็บเอาไว้ฟัง เก็บเอาไว้ระลึกถึงตลอดนะคะ เก็บเอาไว้ดูเนาะ อืม อ่ะแล้วเรามาดูกันว่าไพ่อยากบอก อยากแนะนำอะไรกับคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้นะ อืม ยอม ราบรื่น Order เอาแต่ใจ คู่บุญ ก็เป็นคู่บุญกันคนหนึ่งแหละนะอ่ะ พระมหาจักรพรรดิว้าว ไม่แน่ใจ ครอบวิมาน เดินทางอ่ะสงสัยได้ไปเที่ยวกันจริงปะเนี่ยอุ้ยมือที่สามอ่ะมาดูกันอย่าเพิ่งรีบตกใจนะพอเห็นปุ๊บทุกคนบางคนตกใจปิดแล้วไม่ดูแล้วไม่ใช่นะใจเย็น <laughs> อ่ะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณ ไพ่อยากบอกว่าหลังจากนี้เขาจะไม่ยอมคุณมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะ เออความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นราบรื่นขึ้นเป็นอะไรที่แบบเหมือนจะยังได้อยู่กันต่อหรือความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณคิดว่ามันจบแล้วมันไม่จบนะมันยังได้ไปกันต่อค่ะเหมือนตัวเขาเองก็แบบเอาแต่ใจแบบคือไม่ยอมเลิกกับคุณอะหรือไม่ยอมจบกับคุณจะไปจะไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วคุณกับเขาอะก็ยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่นะยังมีแบบ บุญที่ดีต่อกันอะไรต่อกันอะไรประมาณเนี้ยหรือเป็นคู่บุญกันเนาะแล้วเขาก็บอกว่าพระมหาจักรพรรดิเนี่ยคอยดูแลความสัมพันธ์คุณและเขาอยู่นะ ถ้าหากใครสวดพระมหาจักรพรรดิปุ๊บแล้วแผ่เมตตาแผ่เมตตาคือการครอบวิมานเนาะ จะดีมากๆเลยนะคะท่อนที่ เอ่อท่องว่าสัพเพอะนั่นแหละเนาะถ้าใครไม่รู้จักก็สวดเอ้ยก็ เอ่อ search หาใน YouTube ได้นะ บทพระมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่หลวงตามาเนาะคุณอาจจะไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้หรือว่าอาจจะยังมีการระแวงแคลงใจกันอยู่อะไรกันอยู่แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีขึ้นแน่นอนแล้วมันจะมีความสุขได้ไปต่อด้วยกันอะไรด้วยกันนะไอ้เรื่องมือที่สามหรืออะไรเนี่ยคือมันอาจจะมีเรื่องมือที่สามมาก่อนหน้านี้หรืออะไรก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่ามันเหมือนจะแบบว่าจะยุติลงอ่ะอืม นะคะเหมือนปัญหาอะไรตรงเนี้ยมันจะหายไป นะคะถ้าเคยมีก่อนหน้านี้เนาะหรือมือที่สามอาจจะไม่ต้องเป็นต้องเป็นแบบคนที่สาม third party ก็ได้อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเอ่อเพื่อนครอบครัวหรืออะไรก็ได้คือปัญหาที่คนอื่นยื่นมือมายุ่งในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะดีมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคือไม่งั้นก็อาจจะหายไปเลยอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครเลือกกองที่สองเอ่ย ไพ่ใบนี้เนาะ อ่ะ เราจะเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ โอเค มา วันนี้เราได้ไพ่มาใหม่เราก็จะใช้ไพ่อันใหม่นะคะ เนาะ เป็นไพ่ไขชะตาออราเคิลนะ ก็เราจะเอามาใช้ในการทำคลิปนี้เลย อืม แนมก็จะถนัดไพ่ออราเคิลมากที่สุดนะคะ เออ อ่ะ เรามาดูกันสิว่า เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่เนี่ย ในตอนเนี้ย คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะ ใบแรก โอ้ เขารู้สึกว่า บางทีอะทำอะไรดีไป ทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเลย มองไม่เห็นความดีฉันเลย ดูดีมองแรงมากเลยเนี่ย มองแรง <laughs> แบบ ทำดีไป ทำไมเธอมองไม่เห็นยะ อะไรประมาณเนี้ย เออ มีการประชดน้อยใจนั่นเอง อืม เนี่ย จริงๆเขาเห็นค่าในตัวของคุณมากๆ มากๆ มากๆ คุณเป็นเหมือนดั่งเพชร เพชรเม็ดงามที่เขาหาจนเจอที่แบบ เฮ้ย คุณมีค่ากับเขาขนาดเนี้ย เขาทำให้สิ่ง มีค่าอันเนี้ยหลุดจากมือไปไม่ได้หรอก อืม ไม่งั้นก็ไอ้นี่เต็มทีแล้วนะ เออ เนี่ย เขาอาจจะเคยทำตัวไม่ดี เคยทำพลาด ทำนิสัยไม่ดีเกี่ยวกับคุณเนาะในความสัมพันธ์นี้ ก็มองว่า เออ ก็ไม่อยากให้มันทำพลาดอย่างนั้นแล้ว อะไรแล้ว ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าทำอะไรพลาดไป ทำอะไรไม่ดีไปเนาะ แล้วก็ จะไม่ทำพลาดแบบนั้นอีกอะ ซ้ำสอง เพราะว่ามีเพชรอยู่ในมือแล้วนั่นเอง อืม อ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาก่อนหน้านี้ มันอาจจะเคยมีความเศร้า มีความเสียใจ หรือว่า มันอาจจะมีความแบบ มีพลังงานแบบแย่ๆอยู่ตรงนี้ แต่เขาต้องการเปลี่ยนให้เป็นแบบเนี้ย ให้เป็นสดใส ให้เป็นเหมือนดอกทานตะวันเนาะ อยากให้ความสัมพันธ์มีความสุขอะ ไม่อยากให้มันมีปัญหากันนะ ไม่อยากให้เศร้าเสียใจกันเนาะ อืม เนี่ย เราก็ตั้งใจทำมากๆในความสัมพันธ์นี้ คือตั้งใจทำให้มันดีอย่างที่บอกเนี่ย เขาตั้งใจทำดีนะ ทำไมเธอมองไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ย ตั้งใจมากเลยนะคะ ไม่ย่อท้อในการที่เออจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันกลับมาดีอีกครั้ง หรือมันแบบกลายเป็นอะไรที่มันดีๆแหละ นะคะ อืม คิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก อ่ะ ไพ่อยากออกมากเลยนะ เนี่ย เป็นอารมณ์แบบว่าอยาก ทำอะไรที่เข้ามาเสริมให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความสุข มีความหอมกรุ่น มีความสวยงาม อาจจะมีการอยากทำอะไรดีๆให้อย่างเช่นพูดจาดีๆ เออ เอาใจอะไรประมาณเนี้ย ซื้ออะไรให้ทำอะไรให้อะไรประมาณนี้ มีการเอาใจเกิดขึ้น ทำดีเกิดขึ้นน่ะ มาเสริมปรุงแต่งให้ความรักมันกลับมาดี นี่ ตอนนี้เขามองคุณไม่ออกนะว่าคุณแบบ คุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่เนาะ คุณรู้สึกดี หรือรู้สึกไม่ดี หรือตอนนี้คุณเป็นนางฟ้า คุณเป็น Devil หรือเป็นอะไรเนาะ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนมองคุณไม่ออกว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วคุณจะเอายังไงกับเขา มองไม่ออกเลย คนคนนี้ มองคุณไม่ออก อืม อุ๊ย อ่ะ ออกมาสองใบเนาะ ก็เอาเลย เอาใบแรกก่อน เนี่ย จริงๆแล้วเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอุปสรรค มันมีความยากลำบากเหมือนกันนะ หรือว่าการที่เขาจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย การที่เขาจะกลับมาทำดีอะไรกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันอาจจะไม่ใช่ตัวตนแบบที่เขาเคยเป็นมาก่อนเลย เขาอยากให้คุณเห็นใจเขา อยากให้คุณชื่นชมเขาในสิ่งที่เขาทำดี อยากให้คุณแบบเห็นน่ะ เห็น เห็นว่าเขาทำดีกับคุณน่ะ เออ มีการแบบอยากอ้อนๆ อยากให้คุณแบบชมหน่อย <chuckles> เนี่ย เขามองว่าเขาอะรอคอยคุณได้นะ แล้วก็รอ รอ รอ รอคุณมานานแล้วด้วยอะไรแล้วด้วยเนาะ อืม เนาะ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะรอเขามานานแล้วจนเขาแบบไม่อยากให้คุณรอแล้วหลังจากเนี้ย เออ อยากให้คุณแบบมีความสุขในความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว อะไรได้แล้วนะ อืม ว้าว ในตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจกลัวเหมือนกันนะ มีความระแวดระวังเหมือนกัน เขาพยายามระมัดระวังใจตัวเองที่จะรักคุณเนาะ แต่จริงๆก็รักมากไหมก็รักแหละ โคตรรักเลยเนี่ย โคตรรักมากๆ โคตรหลงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็มีความกลัวเหมือนกันว่า เออ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะจบยังไง คุณจะเอายังไงกับเขา อะไรกับเขา อะไรประมาณนี้เนาะ อืม นะคะ มีการแบบว่าอยากที่ อยากที่อาจจะไปต่อแหละ อยากที่จะแบบ คือก็รักอะ ก็รักอะ แต่ว่าก็กลัวเหมือนกัน กลัวเจ็บอะ อืม กลัวเจ็บ กลัวเสียใจเหมือนกันนะ เออ กลัวคุณแบบจะทิ้ง กลัวคุณไม่เอาเหมือนกัน คนคนนี้แอบมีการกลัวคุณทิ้งแฮะ นะ อา แล้วไงอีก คิดยังไงเกี่ยวกับคุณอีกเนาะ กำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก อืม ก็เลยปล่อยเป็นอิสระแล้วกัน อารมณ์ประมาณชิล ๆ แล้วกันในความสัมพันธ์นี้ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปล่อยมันไปแล้วกัน จะเป็นยังไงก็เป็น อา เราก็เป็นอารมณ์แบบอยากเปลี่ยนแปลงจริง ๆ นะเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เนี้ยให้มันดีขึ้น ต้องการเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นกว่านี้ ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่านี้เนาะ อืม ตัวเขานะ แล้วไงอีก เนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างอะไรดี ๆ ในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะสร้างความทรงจำดี ๆ สร้างสิ่งดี ๆ สร้าง สร้างอะไรดี ๆ ให้กับคุณน่ะ เออ ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม นี่แล้วเขาก็ อุ๊ย โทษนะคะ ไปโดนกล้องเนาะ อืม เขาต้องการให้คุณใจเย็นกับเขาหรือรู้สึกอยู่กับเขาแล้วมันมีความสุข ไม่เครียด เออ เขาเองก็รู้สึกว่าไม่เครียดนะการอยู่กับคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่สบายใจ เป็นอะไรที่แบบว่ามีความรู้สึกเย็นใจอะ เกิดขึ้นเนี่ย อืม แล้วเขาก็อยากให้คุณรู้สึกแบบนั้นน่ะ เวลาอยู่กับเขาด้วยนะคะ นี่เขารู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาอะ มันเหมือนแบบ มันเรียกร้องหาคุณเลยนะ เออ หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะเข้ามาแบบ เข้ามา เข้ามาแบบ เข้ามาได้มากกว่าคนอื่น คือเข้ามาถึงจิตวิญญาณของเขาได้ อะไรของเขาได้ อะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะ เขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะพิเศษสำหรับเขามากๆเลย หรือไม่คุณก็คือ เป็นเหมือนดังจิตวิญญาณของเขาเลยนะ อืม ว้าว เขาต้องการที่จะ อะ ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ คนคนนี้ เออ อยากที่จะดูแล อยากที่จะใส่ใจคุณอะไรคุณนะ เออ คนคนนี้ อยากดูแลคุณมากๆเลยอะ อืม โอ้โฮ มี passion มีแรงบันดาลใจต่างๆในการที่จะทำให้ความรักเนี้ยกลับมาดีหรือทำให้คุณเนี่ยกลับมารักเขาเหมือนเดิมหรือทำให้เราเป็นคู่กันเนี่ย อืม มี passion ในการเข้าหามากๆ อะไรมากๆนะ มองว่าเราต้องเป็นคู่กันเนาะสำหรับเขา อืม เนี่ยมีการแบบเตรียมการอะไรสักอย่างด้วยนะ กำลังคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างดีๆ ให้กับคุณหรืออยากจะเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างคุณปะเนี่ย อยากเซอร์ไพรส์ อยากจะออกจากกรอบอะ เออ อะไรสักอย่างนะคะ กำลังเตรียมการอยู่ คุณต้องตกใจแน่เลย ไม่รู้เซอร์ไพรส์อะไรนะ อืม นี่อยากให้คุณน่ะ เหมือนตอนเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายรับจากคุณอย่างเดียวเลย คอยรับแบบคุณอาจจะคอยจะทำอะไรดีๆให้กับเขา แล้วเขาอาจจะไม่ค่อยทำอะไรดีๆให้กับคุณเนาะ เขาเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว เขาก็อยากเป็นฝ่ายให้คุณบ้างนะหลังจากเนี้ย อืม commit ตายแล้วเนี่ย คือถ้าใครนะยังไม่ได้มี commitment ยังไม่ได้มีสถานะ ได้สถานะแน่นอนค่ะ เออ แต่ถ้าหากว่าใครที่มีสถานะแล้วก็เป็นอารมณ์แบบ ก็จริงจังจริงใจอะกับคนคนเดียวอะไรคนเดียวนะ เหมือนสัญญาแล้วว่าจะเป็นเด็กดี จะทำตัวดี จะมีคุณคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย อา เนาะ ตายละ คลั่งรักนั่นแหละเนาะ <chuckles> อ่ะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้ อุ๊ย เอาใหม่ โอ้โห คนที่ใช่ออกมาเลย อ่ะ ไปไง rich แตกต่าง มีใครป่วยหรือเปล่าคะ หรือไม่สบายไหมนะ โอเค ถามว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณบ้าง ในความสัมพันธ์นี้เนาะไพ่ก็อยากจะบอกว่าจริงๆเขาก็เป็นคนที่ใช่คนหนึ่งของคุณนะ เป็นคนที่ใช่ของกันและกันแหละเนาะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะกลับมาแบบมีความสุขต่อกันและกันอย่างมากเลย ถึงแม้คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้าง ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะป่วยๆไปบ้าง หรือมีสะดุดๆไปบ้างเนาะ เข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างก็ตาม แต่หลังจากนี้มันจะดีขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้น อะไรมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นในความแตกต่างของกันและกัน มันเลยทำให้แบบเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นราวกับปาฏิหาริย์เลย ราวกับแบบเฮ้ยเหมือนได้ความสัมพันธ์ใหม่ ได้อะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิม แล้วมันมีการตื่นรู้อะไรบางอย่างด้วยนะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ อาจจะรู้แล้วว่าเออต้องแบบต้องทำยังไงถึงจะดี ต้องทำยังไงถึงจะทำให้ความสัมพันธ์มันยังไปกันได้เนาะ คุณและเขาก่อนหน้านี้ที่เคยมีความเศร้าอะไรกันก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพราะว่าอาจก็เคยมีกรรมต่อกันมาอะไรต่อกันมาเนาะ แต่หลังจากเนี้ยเชื่อเถอะว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นอะไรขึ้น คุณอาจจะแบบไม่มั่นใจแล้วก็ตามอะไรแล้วก็ตาม แต่เขาบอกว่าเนี่ยให้ให้คุณบอกว่าทำใจให้แบบสบายๆเนาะ อืม ทำสมาธินะคะ แผ่เมตตาให้เขาอะไรให้เขา ทำใจให้เย็นๆน่ะเนาะ เพราะบางทีการที่คุณไม่มั่นใจหรือความสัมพันธ์ดูรวนเรอาจจะเป็นเพราะมีกรรมต่อกันมาเกี่ยวข้องอะไรประมาณเนี้ย แผ่เมตตาให้เขาไปแล้วมันจะดีขึ้นนะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ